โอเคฮะก็สวัสดีนะฮะดิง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 ดองดองดองดิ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 งดองดองดองดิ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 งดองดอง
ดิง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 
โอเคฮะก็มาต่อที่ part ที่สี่นะกับ Minecraft Hardcore นะฮะก็พบกับพวกเราเหมือนเดิมครับก็ตอนนี้เราจะเริ่มเก็บ achievement กันแล้วเช้าแล้วเย้
ใช่ hardcore กอเก้า
ต่อไป
ดึงมุกไม่ทัน
ตัน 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 โอเคครับเราก็เริ่มทำ
ตักมาม่าเล่นดีกว่า
achievement กันด้วยดีกว่าขุดทรายเหมือนเดิมครับแน่นอน
เดี๋ยวผมทำกำแพงเอง ขุดทรายจะพอมั้งสิบเจ็ดอัน
อะไรวะ ว่าไงว่าไง
<laughs>
โดนแล้วพี่
ทำไมอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยอะไรข้างล่างอ่ะอ๋อแกะ
นี่ครับ
ทำไมอ่ะอ้าว
เราเริ่มขุดทรายเลยครับโอเคได้เวลาที่เราทำที่นี่บทที่สาม เจอนะ เจอเจอนะรู้
โอ้ยมีแกะข้างล่างบ้านนี่เลย
โอเคฮะเราก็เริ่มเก็บทรายนะครับ
เดี๋ยวทรายถมแกะซะเลย
โอเค
โอ้โห
คืนที่สามเราก็นอนแล้วเอ้ยก็คือ part นี้ต้องเข้าใจนะว่าเรามีเวลาอัดกันนานหน่อยเพราะวันนี้เป็นวัน เสาร์ โอเคครับเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้ว ตีสองยี่สิบสองนาทีวันอาทิตย์แล้วครับ โอเคมาเรารีบเก็บทรายกันเลย
บอกเซิร์ฟอะไร
อ้ำครับอ้ำมาทำโอ้มาม่าหลุดแล้ว
เซิร์ฟพอดมีศูนย์คนนะพี่โบ๊ท เอาไปดูของ
เอาออกกันหมดเลย โอเคฮะเราเริ่ม ทุกคนมาช่วยขุดทรายเลย เดี๋ยวมืด
แป๊บนึงพี่ ทำไอ้นั่นอยู่
เอา
อ่า
อ้ำแม่งโอ้แม่ง เย็นชา
ทำรู้แต่ว่าชาเย็น
อ้ำ เฮ้ยมาม่าพี่ว่าจะใช้ใช้ skin นี้เว้ย skin Enderman Enderman
ใช้สกินอาเบะดีกว่า
Enderman
พี่โบ๊ทอะ
ครับผม
พี่โบ๊ทวาร์ปได้ไหมให้คุณ
วางไม่ได้แล้วเอ็ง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 ยิงงูได้ไหม
ได้ครับ
ขี่แมงมุมได้ไหม
ไม่ได้
เออเอาเด้เอาเด้ ที่ขุดพังเลยนะฮะเรา ไอชิบินนี่ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายอยากย้ายบ้านกันเนาะ ย้ายบ้านกันบ้าง
ไม่ทันแล้ว
ต้องย้ายหรอกนะ
เพราะเรายังไงเราต้องทำบ้าน อ่าพี่กำลังเผาอยู่ครับเพราะเราต้องเราต้องทำบ้านเนาะบ้านทั้งหมดสี่หลังตาม achievement เลยที่มีมีไว้ request ไว้ที่ part แรก
สี่หลัง แปดหลังไปเลย คนละหลัง
บ้าน achievement แต่ละหลังไม่เหมือนกัน เป็นบ้านทราย บ้านไม้แล้วก็บ้านอิฐ หลังนี้เป็นบ้านหินแอ่นซะ
บ้านอิฐไม่มี
เอาบ้านคอดีไหม
บ้านคอเหรอให้เองไปขุดไป
ไปดูผมไม่ขุดนะ
ไปขุดกับเบียร์ดิเบียร์ชอบขุด
คุณไร
<laughs> เฮ้ยหายไปคนนึงเหรอใครหายไปอ่ะในเซิร์ฟอ่ะ
อือฮึ
ผมไง
เอาไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่
หลุดนี่ นี่ครับจาก
นี่ก่อนเดี๋ยวที่จะมืดครับ น่าเบื่อเลยครับ พี่ว่า hardcore นี่ยาวแน่นอนคงหลาย part แน่นอนแต่เราอยู่ในชีวิต เราคงจะหา
สามปี ผ่านไป
เนี่ย
ได้หนึ่งอาทิตย์มิ้น
ไม่ไม่ถ้ามันถ้ามันถ้าเราเบื่อพวกเราเบื่อกันเราก็จะหาแบบใหม่เล่นกันรอก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น hardcore นี่ก็จะว่าไป มีแง่มืดมีแง่เรื่อง เราต้องทำให้มันสำเร็จ ชีวิตที่พวกเราคิดกันมา
อ้าวดับอีกแล
เอ้ยพี่พี่คิดขอโทษ
้วดับแล้วนะ
พี่คิดมาคนเดียวด้วย ฐานทรายเป็นเป็นพื้นที่เยอะๆเลย โอเคครับก็ ก็จะเริ่มมืดแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องเตรียมตัวเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวได้ทรายมาเพิ่ม กอง มันหาเพชรง่ายขนาดนั้นเลยหรือวะ พี่เบียร์
อันนี้มันเศษเพชร
บ๊ายบาย
บาย
ตายไปแล้วทำภารกิจไปแล้ว เบียร์แล้วเบียร์เบียร์แล้วเบียร์ เบียร์
รอผมด้วย
แป๊บนึงไม่รีบพี่
เร็วเร็วเบียร์เร็วเร็ว เฮ้ยมืดแล้วเบียร์ เบียร์
ไม่เป็นไรไม่กลัว
ตายแล้วจบ
แน่ใจนะ
เข้าไปตรงนี้ดีกว่า เราดูมัน เบียร์ เฮ้ย สีแดงอยู่ท้องฟ้าแล้ว ไอ้เต้ แล้วเฮ้ยเร็วๆผมยังขุดทรายอยู่เลย ผีออกแล้วเบียร์ผีออกแล้ว โอเคครับเราจะสนใจครับ ตายคือตายครับก็ไม่สามารถเข้าเข้ามาเล่นกับพวกเราได้อีกแล้ว โอเคครับขอโทษครับพลาดไปหน่อย hardcore นะก็คือคนตายจะไม่สามารถเข้าในโลกนี้ได้อีกแล้วนะครับ ต้องทำใจนะ
ฉันจะไม่สามารถเข้าในโลกนี้ได้อีกแล้ว
ก็คงจะไม่มีคนนั้นอยู่ในคลิปเราอีกแล้ว
เขาจะหายไป
เป็นสุขเป็นสุข
โดยไร้สาเหตุ
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ยังสบายอยู่
เร็วหรอโหลดอะ
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมอยู่ในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกไปออกไป
ไม่เป็นไร
เอาตามมากินเลย
เอา
อุ้ย ธนูเฉียวหัว
ตรงนี้มันมืดนะปั่นไฟหน่อย ปะ
โอเคเดี๋ยวตื่นเช้ากันเราจะได้หาไม้กันเพิ่ม โอเคครับกระจกเราก็ได้พอสมควรเลยที่ทำ โอเคเนื้อไม่เผาเนื้อโดนเนื้อแล้วใช่ไหมเนี่ยเนื้อจะหมดแล้วเนี่ย โอเคครับก็ตอนนี้ไม้หมดบ้านครับ พวกเราไม้หมดบ้านเราต้องทำยังไง
ก็ขุดสิครับ
รื้อบ้านแล้ว
<laughs>
เรารื้อบ้านรื้อบ้านรื้อบ้านก่อน โอ้
เอ้ยเพื่อนตัวเขียวเพื่อนตัวเขียว
โว้ โว้
มาม่าใจเย็น
ว้า ว
โว้
สวัสดี
โว้กระจกสองกองครับอ้ำ อ้ำกระจกอ้ำไม่ใช้กี่อันถึงจะพอในการทำ
เอ๊ะสวัสดี
โดมแก้วอะอ้ำ
เอ๊ะ
ใช่กระจกอ้ำไม่ใช้กี่อันถึงจะพอทำโดมแก้ว
อี
แล้วมาทำ โอ้
เออเออเอ้ยโอ้โอ้ ไอ้บอลทุบทุบทุบมันไงนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง
เอาแล้ว
วิ่ง
ไม่บอก ออกไป
เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน
ออกไปออกไปออกไป
หลบหลบ
ใครวะ
ปิดปิดนี่
ใคร ปิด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 
อยู่ไม่ได้ มาแล้ว
ปิดปิดปิด ปิดปิดปิด
เออ
ปิดเร็ว
ปิดปิดออกไปหมด ทางพี่โอ๊ตเข้ามา พี่โอ๊ตเข้ามาพี่โอ๊ตเข้ามา ปิดอัด
อย่าให้
เริ่มใหม่หมดเลย
อย่าให้รู้ว่าใครทุบอย่าให้ใครดูนะว่าใคร
เอาพี่โบ๊
โอ้ยตรงนั้นอ่ะเฮ้ยซอมบี้ข้างหลังโอ้
ท เข้ามา เร็วเข้ามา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 
อะไรพี่ดูน้องไม่ต้องกลัว พี่ดูน้องอยู่
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ขุด โอ้
เดี๋ยวพี่ว่าไม่กลัวไง
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว
ผมจะทำไงไง ผมจะรีบสร้างบ้านแล้ว
อ้าวทำไม
อ้าวฮะ
อ่ะกำแพงกัน
ก๊อฟทำอย่างนั้นน่ะทำไมทำไมก๊อฟต้องต่อยเบียร์ ทำไมก๊อฟเป็นคนอย่างนั้นน่ะ เบียร์ก๊อฟต่อยอ่ะเมื่อกี้
ต่อยใช่ไหมต่อย
เบียร์ก็เข้ามาเลยว่า โอ้โหผมปิดแล้วนะ
เราต้องไม่ปิดเรามีเรามีน้องๆอยู่เรามีพวกพวกเราอยู่ข้างนอกอยู่
จะรีบสร้างให้พี่
ทำดี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
จะฆ่าเอนเดอร์แมน
ไม่มาเยอะแยะผีอ่ะ มานี่เร็ว
บอกให้รีบเข้า
เฮ้ยทำไมมันไปทำอะไรอยู่ข้างนอกวะ
เอาพี่บอสไปไหนอะ
ไปตัดไม้เลยไงโอ้โหแรงงูแทงขา
งั้นผมปิดแล้วนะจะรีบสร้าง
โอเคครับคืนนี้เราจะเล่นขำๆหน่อยฮะ
ผมเสียถวันไปเยอะเลย
ไอ้อ้ำข้างหลังอ้ำอ้ำข้างหลัง
ปลูกเถาวัลย์
โอ้โอ้ไม่ใช่ข้างหลังแล้วไม่ใช่ข้างหลังแล้วแม่งวิ่งตามกู โอเคแล้วเราต้องเก็บ gunpowder นะครับไปทำ ไปทำเอ่อ
ที เอ็น ที
ที เอ็น ที เราจะทำอะไรไประเบิดอะไร เฮ้ยอย่างนี้กลางคืนเราออกมาตัดไม้ได้เนี่ย
เบิด ระเบิดใครดี โบ๊ทก๊อฟ
โอ้โอ้โอ้
บ้อง ใครดี
ถามว่าเสียงระเบิดจากไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โบ๊ทอยู่ไหน
เปิดประตูไว้เปิดประตู
โบ๊ทอยู่ไหนกลับมาเร็ว
แมงมุมไล่ตุยตูด
ขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดด้วย
เดี๋ยวอยู่กับอ้ำเอง
เร็วเร็วอ้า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 วพี่โบ๊ทโนทวันผม เนี่ย มีบล็อกเหลือไว้อยู่ พี่โบ๊ทเนาะพี่โบ๊ทเออ
โอเคครับ พี่เผากระจกต่อแล้ว
อืมอืม อืม
โอเคครับ เราก็ ไม่เล่นอะไรมากมายแล้วเราต้องรีบทำโดมแก้วดีกว่า โดมแก้วให้ทำเป็นสี่เหลี่ยมพอเนาะไม่ต้องทำวงกลมหรอกพี่ว่า วงกลมมันจะยากเกินไป โอ้ยพวกเขาเอาไปล่ามอน โอ้สายเต็ง พวกนั้นสายสเต็ง
พี่บอสอะมีชุดเกราะเพชรแล้วมาล่าด้วยกันมา
เฮ้ยฟักทองเกิดแล้ว ไม่เอา
พี่โบ๊ทอะ สบายสุดเลย
สบายแล้วหนีอย่างเดียวเลย แล้วใครเขาปิดทางเดินวะเนี่ยโอ้
ใช่แล้ว
อย่าปิดดีทางขึ้นของพี่ อะไรวะ
ตัดถวันเพิ่ม ปึ๊บ
บางละจันบางละจันบางละจัน
เขาชอบยืนอยู่ทั้งวัน
วันเดือนสิบสอง
Enderman สิ gunpowder มั้ย
โอเคครับเราก็เริ่มทำโดม
อย่าเพิ่งอัพ
เฮ้ยโอ้โหไม่ทำแล้วทุกคน ทุกคน ทุกคน
ครับ
พี่อยู่ข้างนอก
อ่า
โอ้โหพร้อมกับพวกซอมบี้ลุม รอตุ๋ยอยู่ข้างล่าง
คนดังนะคนดัง
อ้ำ หน่อยเจอ Enderman มันจะฆ่า
เฮ้ย
คนดังนี่นะ
เฮ้ยมาม่าเปิดประตูให้หน่อยพี่จะทำการวิ่งแบบวิ่งสุดสุดติง เฮ้ยซอมบี้ตัวเล็กอยู่อ่ะวิ่งไม่ได้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดพี่วิ่งไม่ทันหรอก เอาไงดี
พี่โบ๊ทลงน้ำวิ่งลงน้ำลงน้ำมันซอมบี้มันว่ายว่ายน้ำไม่ได้
ว่ายน้ำไม่ได้บ้ามันจะว่ายข้ามฝั่งหมดเลยเมื่อกี้
ไม่มัน ไม่มันว่ายทวนน้ำไม่ได้
เฮ้ย พี่ไม่อยู่ตรงน้ำดูดิออกมาดูดิหน้าบ้านอ่ะได้รู้พี่อยู่ตรงไหน
ออกไม่ได้ไม่กล้าออก
อ้ำหนีไปเลย Enderman ตามล่าอยู่
ผมต้องทำวันถึงโต๊ะก่อน ผมจะออกไป
กลับบ้านแล้วอ้ำ Enderman ตามล่ามา
เห็นพี่ไหมท่านผู้ชม โอเคครับน้องๆครับ พวกเราจะเลิกเล่น hardcore นะบัด now
นะ เฮ้ยครับ
ช่วยกันส่งแบบใหม่มาให้พี่ด่วน
ผมออกไป
ดูพี่นะพี่เป็นสายเดอะเป็นสายวิ่งพี่เน้นวิ่งเอจีมาเยอะพี่เน้นเอจีมาเยอะ
อ้าว พี่โอ๊ตหยุดก่อนหยุดพี่โอ๊ตหยุดพี่โอ๊ตหยุด
พี่เน้นพี่เน้นเอจีมาเยอะ
พี่บอสใจเย็น
พี่เน้นเอจีมาเยอะไม่ต้องกลัวเออเออเน้นเอจี
ใจเย็น
แล้วก็ตูม
พี่เน้นเอจีมาเยอะ เออเออเออ เน้นเอจีมาเยอะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ผมมันจะกลัว
yes โอเคเดี๋ยวเช้านี้เริ่มทำเราเริ่มทำโดมแก้วได้แล้วนะ โอเคป่ะเริ่มทำโดมแก้วกันดีกว่าครับ เฮ้ยผีโอ้โหโอ้โหซอมบี้ซอมบี้จิ๋ว
เนี่ย
โอเคป่ะเริ่มทำโดมแก้วกันดีกว่า
ผมทำกำแพงบ้านต่อนะ
โอเค ก๊อฟครับพี่ให้ก๊อฟไปตัดไม้พี่หน่อยได้ไหมครับ
กลับอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ในเซิร์ฟ
โอ้ยโอ้ creeper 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 ลุยนี่ครับ
พี่บอลครับก๊อปก๊อปหายไปแล้ว
สายเตะโอ้ ก๊อฟ
มันหายไปแล้ว
ก๊อฟหายไปไหนอะ
อย่างไรต้องรอย
หลุดเป้า โอเคครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคครับเจ็ดคูณเจ็ดนะครับโดมนะโดมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เสร็จ โอเคครับ เราเริ่มทำโดมกันเลยดีกว่า เราต้องรีบปลด achievement นะครับ
เราต้องรีบปลดแบนพี่โบสนะ
แต่ปลดแบนโดนแบนเรื่องอะไรวะ
ในทางกระบองที่มดบ้าเลย
ไอ้นี่ทำกระบองเพชรเป็นเป็นรั้วบ้านเหรอเนี่ยตกลง
กันกันแมงมุมอะ แล้วกัน คน คนที่ไม่ฉลาด
โอ้โอ้โอ้คนนี้ไม่ฉลาด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดนะฮะ หนึ่งไม่ต้องนับแล้วไอเวนนับไม่ได้
กับกำแพงนี้เป็นกำแพงศักดิ์สิทธิ์นะพี่โบ๊ทอะ คนที่โดนแล้วจะถือว่าเป็นคนไม่ฉลาด
เฮ้ยโดมโดมมันเล็กไปปะเนี่ย
เล็กเกิน สิบคูณสิบยังเล็กเลย
นี่ไม่ถึงสิบคูณสิบอ่ะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรแล้วก็เราทำโดมผักอ่ะไม่เป็นไรหรอก เขาว่าในตาม achievement โดมผักต้องปลูกได้สี่โดม ใช่ป่ะ
อือฮึ
เออยุง เราก็ทำสี่ชั้นแห่ ความเกรียนอยู่ในสายเลือด
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคฮะก็นี่เป็นแค่โดมผักนะครับ อ้าวเวียนแล้ว แล้วคิดว่าพี่ลงพี่จะเจ็บปะวะ
ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่พี่โบ๊ท
อ้าว
ใจเย็นพี่อย่าค่อยลง
โอเคฮะก็โดมแรกก็จะเสร็จแล้ว
จะลงแล้วบอกนะพี่
เดี๋ยวน้ำเทใช่ไหมตกลง
ถูกต้อง
โอเคพี่จะลงละ เอ้า
เฮ้ย ดูนี่สิ
โอเคครับก็พาที่ เอ่อพาชื่ออะไรวะ โอเคลืม
สี่หรือห้า
ลืม part ลืม part ว่า
ห้าหรือสี่
part ที่เท่าไหร่โอเคฮะก็ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราต่อที่ part ต่อไปกันดีกว่า บ๊ายบาย ช่วยกดครับ ช่วยกดไลค์ครับ subscribe ใต้คลิปพวกเราด้วยนะฮะบ๊ายบายครับ
ครับ